วันนี้นำเสนอจินตลีลา by ปาล์มมี่ครับ น่ารัก วันนี้มาในคอนเซปต์ชุดขาวครับ ไม่ได้บวชชีพราหมณ์ที่ไหน แต่เราอยู่ในงาน Vespa Dealer Meeting นะครับ 2023 ภายใต้คอนเซปต์ Viva la Vespa ส่วนที่เอามาเป็นงานเลี้ยงกลางคืนครับ ที่นี่แนวมากเพราะเขาจะเลี้ยงเป็น Sit Down Dinner ครับ เป็นค่ายเดียวเลยครับที่ตั้งใจมากๆ แล้วทำให้แปลกและแหวกแนวนะครับ วันนี้อาหารจะมีประมาณ 5 จานครับ และผมแปลกใจกับสิ่งนี้นะครับ พิธีกรเป็นคุณบอยพิษณุและคุณดาด้าเหมือนเดิม เปิดงานด้วยผู้บริหารทั้ง 3 คนครับที่มายืนเรียงกันและแม่งเหมือนใน Hunger Game เลยเว้ย นี่คือจานแรกของเรานะครับสำหรับปีนี้ก็ขอหล่อๆขึ้นไปรับรางวัลแทนที่บ้านสักหน่อยนะครับ รักเวสป้าเพราะงานเป็นกันเองมากครับ
หล่อขึ้นนะคะ
สวยขึ้นเหมือนต้องมาถ่ายทุกปี ทุกปีจริงๆนะครับเราอยู่ด้วยกันมานาน 2022 2020 และ 10 ปีก่อน อีกท่านหนึ่งเก่าของที่อื่นแต่ใหม่ของที่นี่นะครับบอยพิษณุความเก๋คือเปิดด้วยปามี่เลยครับ เรื่องเสียงไม่เป็นรองใครแต่ทุกครั้งที่ปามี่มาผมอดไม่ได้นะครับที่จะมองเท้าของปามี่นะครับซึ่งมันขยับตามจังหวะและมีสไตล์มากๆ และแอบซ่อนความแฟชั่นไว้เบาๆไม่เชื่อดู ซุปจานนี้หมดความหมายครับเมื่อปามี่มาร้องเหมือนกินห้องอัดตัวเองเข้าไปนะครับเสียงอะไรจะเหมือนกับที่บันทึกขนาดนั้น ที่น่ารักมาก ๆ คือเปิดฟลอร์ด้วยผู้บริหารเราครับ และพวงมาลัยพาสต้า ความน่ารักของคนเวสป้าครับ คือมาดูก่อนอยู่ด้านหน้านะแต่ทุกคนนั่งคุกเข่าคานเข่ากันหมดครับ กลัวเพื่อนด้านหลังไม่เห็น และเป็ดจานนี้ก็น่าสงสารมากครับ เพราะเพลงของปามี่อร่อยกว่า เนี่ยความ fierce ของผู้บริหารเวสป้าครับปามี่มาดึงขึ้นไปเต้น จานนี้เป็น main course นะครับที่ไม่ค่อยน่าสงสารเท่าไหร่เพราะว่าเป็นช่วงพักเบรก เปิดตัวกันต่อด้วยสล็อตแมชชีนแบบโคตรเท่และเป็นอีกวงครับที่ร้องเหมือนแดกแผ่นเสียงตัวเองเข้าไปครับเพราะมาก และที่ไม่น่าเชื่อคือสุภาพสตรีเวสป้าเป็นชาวร็อกวิทุกคน joy มาก ยังไม่พอให้ฟังสดจากเพลง นอกจากทุกคนจะ joy แล้วครับ ไอ้ชาวร็อกแบบผมเนี่ย joy สุด คืองานนี้นะครับอยากจะบอกว่าอย่าเรียกว่าเวทีเลยครับ มันเป็นแค่แบบยกพื้นสูงขึ้นมานิดเดียวเอื้อมมือก็ถึงแล้ว และนี่คือจานของหวานของวันนี้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการระลึกถึงผู้ที่จากไปที่เป็นเพื่อนของเรา แล้วก็แจกรถเวสป้าต่อ 12 คันรัวๆ และนี่คือเหตุผลที่เรารักเวสป้าครับ